ครับ
เมื่อคืนเราฝันเตตองวดฝันว่ามีคนมาหาไปขี่เรือ ล่องเรือนำแม่น้ำโขงน่ะแม่
ครับ
ล่องไปล่องไปจักสิไปจอดไสล่ะมันคือยาวแถวว่าสั่นไปขี่เรือ บาดนี้เอ้ามันสิยากหยังเจ้าก็โทรบอกคนอันทางบ้านมาหับกับฮอดเฮียนล่ะว่าซั่น
ครับ
เอ้า โทรจังใดล่ะเอาเบอร์โทรเจ้ามาเอาเบอร์โทรเจ้าไม่ข่อยก็สิโทรให้ว่าซั่นผู้ชายผู้นั้นว่า
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยกดเบอร์โทรก่อนว่าซั่น ลงท้ายด้วยสองหนึ่งสี่นี่แหละข่อยหาเบอร์โทรข่อยก่อนเด้อเจ้าโทรเอาอันคนใน
อืมสองหนึ่งสี่
สองหนึ่งสี่
บ้านข่อยมาฮับแน่ข่อยว่าจั่งซี้
ครับ
นี่ล่ะได้ต่องวด
โอ้ สองหนึ่งสี่เลยนะ
อืม
ได้บ่ยากเด้คันสิได้
ครับผม สามตัวเลยนะครับผมต่องวด
งวดที่แล้วฝันฝันว่าจังใดฝันว่าหลังจากไปขอโชคไหผี คัน เลขที่เห็นในหน่วยตานี่สามห้าห้าสามถ้ามันบ่ออกก็ให้เขาไปฝันเด้อคืนนี้น่ะเอาสามโตตรงๆว่าซั่น
ครับ
ได้ฝันว่าเขาขนหกล้อมาบักอือน่ะ
ครับ
เอามาเทลงหน้าบ้าน มันละบ่แม่นบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านหลังอยู่อุบลพุ่นน่ะบ้านหลังเก่าทะเบียนบ้านน่ะหนึ่งห้าสี่เจ้าของก็เลยย้ายเอาไปอันขายเฮียนทั้งข้าง
ครับ
เฮียนทั้งข้างล่ะมันละขายบ่ได้ก็เลยได้ย้ายกลับมาขายเฮียนเจ้าของเอาเฮียนกูนี่ล่ะมันจังคักว่าซั่น
ครับ
ทะเบียนบ้านหนึ่งห้าสี่คันฝันจะได้มันสอบออกหนึ่งสี่เนาะ
ครับ
ก็เลยไปไปทุ่มหนึ่งสี่กับห้าสี่แต่ว่าหนึ่งห้าห้าหนึ่งซื้อหน่อยที่สุดเลย
ครับ
ค่ะ ดึงลอตเตอรี่ก็ดึงหน่อยหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะ ก็เลยว่าเอ๊ะมันออกพรรษา ออกพรรษาปูยามักสิให้ถือสิบห้ากับหาหนึ่งกับเขาพรรษามันมักสิออกตัวนี้ มันก็ตรงกับความฝันเอาไว้จักหน่อยก็น่าว่าซั่น ก็เกียบบ่ถือแต่ว่าขันซื้อสามหกหกสามท่านนี่ได้หลายแล้ว
ครับผม
เพราะว่าหน้าขี้เพิ่นฝันนั่นจ่อโพดนะมือเลขออกเลย แล้วก็ส่งแกไปโรงเรียนแล้วก็ไปย้ำอาจารย์นั่นอาจารย์นี่โค้งสุดท้าย มันเลยเบิดเวลาซื้อนะ
ครับ
มันเลยบ่มีเวลาซื้อ แต่ว่า เอฟ ซี ผู้เพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นก็ถืออยู่ แต่ว่างวดนี้ต่องวดไว้ก่อนเด้อพี่น้อง แต่ว่า คันผู้มักนำก็มักเน้นตัวนี้ล่ะ ในใจนั่นคืออะล่ะ ว่าสิเอาตัวนี้ไว้ก่อน
อืมต่องวดไว้ก่อนเลยนะครับ
ต่องวดนะครับผม
สองหนึ่งสี่
เอาเลยเนาะเบิ่ง
เอาเลย
ครับ
เลยเนาะ
ครับผม อ่ะ
เอาคลิปสั้นก็ได้
ต่องวดนะครับผม
อ่าต่องวดเดี๋ยวสิ ว่าพอท่านซื้อ ที่
ปล่อยก่อนดังก่อนครับผม
ครับผม
เอ้าที่จริงว่าสิไปเหมาก่อนเด้จังสิบอก
อ๋อ ว่าจะไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนบ่ครับ
แม่นแต่ว่าคันขึ้นไปขึ้นมาคันปล่อยที่หลังหมู่ก็สิว่าเอาเลขหมู่แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
มันฝันน่ะเด้ก็เลยบอกก่อนเลย
ครับผม
คุณคุณป้าพักบอกว่ามาแน่นอนว่าเลขสี่
แต่ว่าตัวนี้ล่ะ เออ
อื
<laughs> มา
ม
สี่มาแน่นอน
แน่เด้อป้าพักเอ้ย
นะครับผม
ป้าพักเอ้ยมาแน่เด้อสองสี่สี่สองเบิกทรัพย์ได้เงินนำสู่ปีได้ปีนี้นำสู่งวด คันออกงวดบางหันก็สิได้ตื้มกันอยู่สองสี่สี่สอง สองหนึ่งสี่สองหนึ่งสี่นี่เป็นเลขท้ายโทรศัพท์ เคย
สองหนึ่งสี่กับสองสี่นะครับ
เคย เคยฝันแต่มันออกหนึ่งสี่เหรอวะ
อ
อืมเคยออกหื
แต่ว่าเจ้าของหัน
ม
นึ่งสี่
บ่มักงวดนี้ไปมักสองสี่
มักสอง
เอฟซี ก็ตัดเอาเด้อสองหนึ่งหนึ่งสี่สองสี่
ครับผม
แต่ว่าเบิกทรัพย์ก็สิซ่อมซ่อมเบิ่งก่อนว่าสิฝันอีกบ่แต่ทั้งดีทั้งนั้น เบิกทรัพย์ต้องไป ภูมิไหผีก่อน
ครับผม
ไปซื้อเพิ่นก่อนว่าให้เพิ่นมาเข้าใหม่เพอมันบ่ได้มันบ่ได้แม้สิบสามล้านมันมันบ่พอซื้อที่นะ แต่หูยินข่าวว่าสิมีคนซื้อแล้วแล้วไปจอบเบิ่งก่อนว่าเขาซื้อไปเนาะ
อืม
อ๋อ ครับผม
ถ้าเพิ่นซื้อนะเพิ่นสร้างวัดอีหลีนะเบิกทรัพย์ก็สิ ค่อยไปดูแลไปคอยสร้างซอยหั้นนะถ้ามีมีผู้มีบุญบารมีซื้อ
ครับผม
ก็สิไปสร้างซอยมันแพงเนาะสิบสามล้าน
ครับผม
แต่ถ้าบุญบ่ถึงเบิกทรัพย์เลยขอปู่ขอย่าไว้ว่า ก็ให้ถือสามตัวตรงๆซาเบิกทรัพย์สิไปซื้อที่ทำเลจักแปลงหนึ่ง เพื่อจะสร้างองค์ปู่องค์ย่าให้คนทั่วไปได้เข้ามาสักการะและกาสิ เฮ็ดอยู่ในหันละ
ครับ
เออเฮ็ดอยู่ในหันละให้คนมาแบบเป็นสถานที่ที่ พักได้และกากราบขอพรได้จังซี่นะขอเพิ่นไว้แต่ว่าอันดับแรกขอขอเฮ็ดเรือนมันแล้วก่อน
ครับ
เพราะว่าเวลานั้นเฮาเฮ็ดให้มันสมบูรณ์แล้วก็จั่งค่อยออกไปเฮ็ดให้เพิ่นสินะ
ครับผม
ก็เบิ่งติล่ะพุ่นน่ะแล้วเบิดแล้วพี่น้อง
ต่อออกมาหมดเลยเนาะครับผม
ถูกสามงวด
อืม
โอ้
แล้วก็
อืม
สามงวด
เว้นงวดหนึงแล้วก็มาถืออีกงวดหนึง บ้านหลังนี้น่ะสร้างแล้วย้อนเงินถูกเลข ก็เงินทำมาหากินก็มีส่วนหนึ่งแต่ว่าส่วนหลายจะเป็นเงินถูกเลขคือจังสิปูกระเบื้องจังซี่นะ
ครับผม
บ่มีเงินเด้เด้ งบเบิดแล้วว่ากระเบื้องนี่คือสิประมาณห้าหกหมื่นปูพื้นกระเบื้องเนาะ
ครับผม
เบิดเงินแล้วเบิดปัญญาเฮ็ดแล้วซั่นดอกคันจักปีใดแล้วสิมีเงินเฮ็ดว่าซั่น ขอเงินปูกระเบื้องได้เด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ยเว้าไป
ครับ
ยามมื้อแลงมาได้เลขเลขหน้าบ่โอปอ
อืม
เลขหน้าหรือเลขท้ายเนี่ย
เลขหน้าครับ
ที่มันที่มันออกสามตัวหน้านะ
เลขหน้า
ครับ เลขหน้า
ได้สิบห้าใบไหม
อืม ครับ
ได้เงินหกหมื่นเอามาปูเบิดเลยบ่เหลือใส่เลยเอามาปูเบิดเลย
ครับ
กับขออันเทปูนก็ถือเลขสามตัวพุ่นเด้
ครับ
ปีนั้นถือศูนย์เจ็ดเก้าจำได้
ถ้าว่าจะสร้างนี่ก็คือว่าได้เลยอย่างเงี้ย
คันว่าสีทางมันได้โลดแล้วสิเป็นคนมีเส้นถ้าไปมองได้แล้วมี มีบ่สำบายในโตมีอาการแปลกๆคือหมองนั่นน่ะเพิ่นนำนำให้โชคเฮาคือจังไปหาผีนั่น
ครับผม
แต่บ่เว้าออกกล้องดอก ตอนนั้นน่ะซ้อมเบิ่งเจ้าของอยู่ว่ามันร้อนและปวดหัวหรือว่าอากาศมันร้อนบ่ว่าซั่นไปเย็นแล้วก็แล้วเนาะไปร้อนแล้วก็แล้ว ไปเที่ยใดวางกล้องเที่ยใดก็เว้าหมู่ฟังวายภูมิอยู่นี่แห้งเด้อปวดหัวแล้วก็หนักบ่าวางวางมือเด็กออกนั่นก่อนเด็กออกนั่นหนักคือจังมีคนมาเหยียบบ่าไว้แหม ข้างซ้ายหนักแล้วก็ปวดหัวข้างซ้าย ปวดหัวแล้วก็ตั๊กแตนกับบินมาจับหม่องเฮาปวดน่ะแหม
ครับ
จังใดเลขกูเขาคักๆคือผู้เดียว แต่ว่าบอกไปคนก็บ่เชื่อคือว่าแหล้วเนาะ คันบอกบ่ถือเขาก็บ่เชื่อคันบอกถือเขาก็สิเชื่อ ก็เลยว่าจังได๋หนึ่งหาสี่ก็ต้องมามาหาสี่นะแม่ว่าซั่นหรือว่ามาหนึ่งสี่นะแม่ว่าซั่น ดันมาหนึ่งหาแม่นี่แหละ
ครับ
ซื้อเลขบ่ต้องซื้อหลายพี่น้องซื้อมันเสมอกันมันก็ได้กำไร แล้วก็การลงทุนก็มีความเสี่ยงคันเฮาบ่มั่นใจเฮาก็อย่าซื้อ
ครับ
ค่ะบ่แม่นว่าเลขบ่ถูกไปว่าเขาบ่ได้เด้
มันก็เป็นแนวทางนะครับผม
คือ มันก็เป็นแนวทางมันเป็นเซนส์ส่วนตัวความฝันส่วนตัว คือจังเมื่อคืนขอต่องวดก็บ่คิดว่าสิฝันเด้เมื่อคืน ฝันสองรอบพุ่นเมื่อคืน ฝันว่าไปไปล่องเรือแล้วบาดนี้ก็ตื่นตื่นแล้วก็นอนฝันอีก บาดนี้ได้กินรอบสองฝันว่าอันขี่รถทัวร์ข้ามไปประเทศลาว
อืม
ข้ามไปประเทศลาวก็เลยกลับ
อืม
บ่
มา
มัน
บ่แม่นสิไปลาว
มันจะ
จัง
ก่อนบ่
ไปไปลาวคนบ่ล่ะฮึ
เอามันมีลาวอยู่บ่
อา มื้อ
มีบ่มื้อนี้
มื้ออื่นบ่ครับผม
ไปไปลาวละข้ามมาเลยว่าให้ขอบอกแล้ว เจ้าข้ามไปลาวน่ะมันเมีย อยู่ฝั่งไทยก็ได้อยู่ได้กินจักสิไปเที่ยวลาวเฮ็ดหยังว่าซั่นในความฝัน
สงสัยสิ
อืม
ว่าไปจังซั่นเด้
ไปลาวแล้วค่อยมาไทย
บาดนี้โอปอก็เลยอันซื้อขนมมาให้ขนมแบบพวกผลไม้อบแห้งแหม
อืม
เพิ่นก็เลยเทใส่จาน ป้าดคือหูใจแต่ว่าซั่นเบิกทรัพย์กินมัมมัมผู้เดียวแหมเออลืมบอกแหม ไปกับแอดกา
ครับ
อืม
เออ มีโอปอมีแอดกามีเบิกทรัพย์ ไปกับแอดกา กลับมาก็เลยมาอันเทขนมให้ก็เลยกิน กินกอบแกบกอบแกบแซ่บแต่ละเนอไปซื้อมาอีกว่าซั่นมาห่อหน่อยแท้ว่าซั่นในความฝันว่านะขนมอบแห้งนะแม่เป็นพวกผักพวกผลไม้นะ
ผลไม้อบแห้ง
ซ้ำนั่นน่ะตื่นเลย
ได้กินแล้วครับผม
ฝันทำนี่สองรอบสิแหละก็คิดว่า
อืม
ทำมาคิดว่าสิมาสองสี่ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเสี่ยงเบิ่งก่อนค่ะ พี่น้องก็ไปเสี่ยงเบิ่งนำกันเด้อ
ครับ ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งนะครับผม
ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่ง
เอาทุกตัวก็ได้ครับผม มีแค่สามชุดนะครับ
อืมฝันก็บอกบ่แพงดอกว่าแต่มัน
ถ้าแยกออกมานะครับผม
แต่ว่าไปประเทศลาวนี่สิเ
ถือ
อา ไปประเทศลาว
ออ
ไปลาวก่อนก็ได้เพราะ
ก่อนนะครับผมเอาไปลาว
อืม
ว่าขี่รถทัวร์คนไปเต็มรถเลยเด้
ก่อนแล้วค่อยกลับมาไทย ครับ
เหยียบตกล่อง
จำได้ จำได้ไหมรอบนั้นก็ฝันแบบนี้แล้วว่าไปลาวไปลาวมันไปจริงๆนะครับ
ไปลาว
อืม นี่นะครับผม
อุ้ยมื้อนั้นแนงฝันแม่นข่อยเรียนบ่เป็นซื่อๆอันข่อยไปบอกคนในวัดถือเบิด อันย่ามาบอกย่าเฒ่ามาบอกว่ามื้อนี้ห้าน้อยสิออกสี่แปดเด้อให้มึงไปซื้อเอามึงอย่าบอกแต่เขาหลายว่าซั่นย่าข่อยบ่เล่นบ่เป็นข่อยบ่ซื้อจักเที่ยเลยว่า
ครับ
พ่อไปฮอดวัดไปบอกเขาก็ถือเบิดวัดออกสี่แปดตรงๆเลยแต่ว่าอันผู้ค้านี่บ่ได้ซื้อ
อ๋อ
ก็เลยไว้เศร้าบอกเด้อ